คณิตเพิ่มเติมม .สี่ เรื่องตรรกศาสตร์ แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ เก้า ค่ะ รูปแบบของประพจน์กเป็นนิเสธของรูปแบบของประพจน์ขเมื่อค่าความจริงของรูปแบบของประพจน์กค่ะ จะตรงกันข้ามกับค่าความจริงของประพจน์ขทุกกรณี จงตรวจสอบแต่ละข้อต่อไปนี้ค่ะ ว่ารูปแบบของประพจน์กกับรูปแบบของประพจน์ขเป็นนิเสธกันหรือไม่ มีทั้งหมด สิบ ข้อค่ะ เรามาดูข้อแรกค่ะ เราจะตรวจสอบว่าประพจน์กไก่กับขไข่เป็นนิเสธกันหรือไม่ เราก็ต้องเช็คค่าความจริงของรูปแบบของทั้งสองประพจน์ค่ะ ว่าตรงกันข้ามกันทุกกรณีไหม วิธีการเราก็จะสามารถสร้างตารางค่าความจริงได้ค่ะ โดยตารางค่าความจริงค่ะ ในที่นี้จะมีทั้งหมด สอง ประพจน์ คือประพจน์ P กับประพจน์ Q จะมีค่าความจริงที่เป็นไปได้ทั้งหมด สี่ กรณีด้วยกัน ก็คือถ้า P เป็นจริง Q จะเป็นจริงหรือเท็จก็ได้ และถ้า P เป็นเท็จค่ะ Q ก็จะเป็นจริงหรือเท็จก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะหาค่าความจริงของถ้า P แล้ว Q ค่ะ ถ้า P แล้ว Q จะเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้นก็คือ P เป็นจริงค่ะ แล้ว Q เป็นเท็จ ที่เหลือจะเป็นจริงทั้งหมดค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะหารูปแบบของถ้า Q แล้ว P ถ้า Q แล้ว P จะเป็นเท็จกรณีเดียวค่ะ ก็คือ Q เป็นจริง และ P เป็นเท็จค่ะ ซึ่งก็คือช่องนี้ค่ะ จะเป็นเท็จ ที่เหลือจะเป็นจริงทั้งหมดค่ะ จากนั้นเราก็ดูค่าความจริงของถ้า P แล้ว Q กับถ้า Q แล้ว P ค่ะ ไม่ได้ตรงกันข้ามกันทุกกรณีค่ะ อย่างช่องแรกอันนี้คือเป็นจริงเหมือนกัน เมื่อเป็นเช่นนี้เราจึงสรุปว่าไม่ได้เป็นนิเสธกันค่ะ ข้อที่สองก็เช่นเดียวกันค่ะ เราสามารถตรวจสอบโดยการสร้างตารางค่าความจริง โดยยังคงมีประพจน์ P กับประพจน์ Q เหมือนเดิม มีค่าความจริงเป็นไปได้ทั้งหมด สี่ กรณีค่ะ อันแรกเราจะพิจารณา P ก็ต่อเมื่อ Q ค่ะ P ก็ต่อเมื่อ Q จะเป็นจริงอยู่ สอง กรณีค่ะ คือเป็นจริงทั้งคู่กับเป็นเท็จทั้งคู่ค่ะ ที่เหลือจะเป็นเท็จค่ะ จากนั้นเราดูนิเสธของ P กับนิเสธของ Q ค่ะ นิเสธของ P ก็จะมีค่าความจริงตรงกันข้ามกับ P ค่ะ นิเสธของ Q ก็จะมีค่าความจริงตรงกันข้ามกับ Q ค่ะ จากนั้นจับ สอง อันนี้ค่ะ มาก็ต่อเมื่อกัน เหมือนเดิมค่ะ จะเป็นจริง สอง กรณีคือเป็นเท็จทั้งคู่หรือเป็นจริงทั้งคู่ สอง ช่องนี้เป็นจริงค่ะ ที่เหลือเป็นเท็จค่ะ เมื่อเราพิจารณาค่าความจริงของ P ก็ต่อเมื่อ Q ก็คือประพจน์ในกอไก่ และนิเสธของ P ก็ต่อเมื่อนิเสธของ Q คือประพจน์ในขอไข่ เราจะพบว่าค่าความจริงก็ไม่ได้ตรงข้ามกันทุกกรณีค่ะ อันนี้เป็นจริงทั้งคู่ อันนี้เป็นเท็จทั้งคู่ เพราะฉะนั้นไม่เป็นนิเสธกันค่ะ ข้อที่ สาม ค่ะ นอกจากเราจะใช้วิธีการสร้างตารางค่าความจริงแล้ว เราอาจจะดูประพจน์ที่สมมูลกันได้ค่ะ โดยเราจะใส่นิเสธค่ะ เข้าไปในประพจน์ของกอไก่ค่ะ ถ้าเราใส่นิเสธเข้าไปข้างหน้าประพจน์กอไก่ และเราดูรูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกัน แล้วรูปแบบที่ได้ค่ะ สมมูลกับขอไข่ แสดงว่าเป็นนิเสธกันค่ะ ยกตัวอย่างข้อนี้ค่ะ เราใส่นิเสธเข้าไปค่ะ และเราก็จะเปลี่ยนการเชื่อมถ้าแล้วค่ะ เป็นการเชื่อมด้วยหรือ ในการที่จะเปลี่ยนจากการเชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นหรือค่ะ เราจะใส่นิเสธเข้าไปประพจน์ที่อยู่ข้างหน้าค่ะ อันนี้ p อยู่ข้างหน้าเลยกลายเป็นนิเสธ p ค่ะ จากถ้าแล้วเปลี่ยนเป็นหรือค่ะ ตามด้วยประพจน์ที่ตามหลังมา ซึ่งในที่นี้คือถ้า q แล้ว r ตรงนี้จะยังคงอยู่เหมือนเดิม จากนั้นค่ะ ในกลุ่มของตรงนี้เป็นการเชื่อมด้วยถ้าแล้ว จะเปลี่ยนเป็นหรือเหมือนเดิมค่ะ ตัวอื่นๆยังคงอยู่เหมือนเดิม ส่วนตรงนี้ค่ะ เราก็จะใส่นิเสธเข้าไปข้างหน้าประพจน์ Q ค่ะ ถ้าแล้วเปลี่ยนเป็นหรือค่ะ ประพจน์ R ยังคงอยู่เหมือนเดิม ในวงเล็บตรงนี้ค่ะ เป็นการเชื่อมด้วยหรือทั้งหมดเลย เราสามารถถอดวงเล็บออกได้ค่ะ ก็จะกลายเป็นนิเสธของในวงเล็บค่ะ นิเสธของ P เชื่อมด้วยหรือกับนิเสธของ Q และก็เชื่อมด้วยหรือกับประพจน์ R นิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บค่ะ เรากระจายนิเสธเข้าไปทุกตัวเลย ตัวแรกค่ะ จะได้เป็นนิเสธของนิเสธของ P ค่ะ จากหรือกระจายนิเสธไปจะกลายเป็นตัวเชื่อมและ กระจายนิเสธเข้าไปที่นิเสธของ Q ค่ะ กลายเป็นนิเสธของนิเสธของ Q ตัวเชื่อมหรือตรงนี้เปลี่ยนเป็นและค่ะ กระจายไปที่ R กลายเป็นนิเสธของ R ค่ะ ถ้าเกิดนิเสธซ้อนนิเสธ นิเสธจะหายไปได้เป็นประพจน์ P เชื่อมด้วยและกับตรงนี้นิเสธซ้อนนิเสธค่ะ กลายเป็นประพจน์ Q เชื่อมด้วยและกับนิเสธของ R ปรากฏว่าหลังจากที่เราใส่นิเสธเข้าไปข้างหน้าประพจน์กอไก่ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ มีหน้าตาเหมือนประพจน์ในข้อขอไข่เลย แสดงว่าประพจน์กอไก่กับประพจน์ขอไข่เป็นนิเสธกันค่ะ ข้อที่ สี่ ค่ะ เราก็จะใช้รูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกัน โดยเราจะใส่นิเสธเข้าไปที่ข้างหน้าประพจน์กอไก่ค่ะ เสร็จแล้วตัวนี้ค่ะ กลุ่มนี้เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับประพจน์ R เราก็จะเปลี่ยนรูปแบบการเชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นการเชื่อมด้วยหรือ โดยการใส่นิเสธเข้าไปในกลุ่มของประพจน์ที่อยู่ข้างหน้าค่ะ ก็คือนิเสธของถ้า P แล้ว Q เปลี่ยนจากตัวเชื่อมถ้าแล้วตรงนี้เป็นหรือค่ะ ตามด้วยประพจน์ R เหมือนเดิม จากนั้นค่ะ เราก็จะเปลี่ยนกลุ่มตรงนี้ที่เชื่อมด้วยถ้าแล้วให้เป็นหรือเหมือนกันค่ะ เป็นการเติมนิเสธเข้าไปข้างหน้าประพจน์ P ตัวนี้ จากถ้าแล้วเปลี่ยนเป็นหรือตามด้วยประพจน์ Q ค่ะ จากตรงนี้ค่ะเราจะเห็นว่ามีนิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บค่ะ เราก็จะกระจายนิเสธตัวนี้เข้าไปในวงเล็บค่ะ กลายเป็นนิเสธของนิเสธของ P เมื่อเรากระจายนิเสธเข้าไปจากตัวเชื่อมหรือตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นและค่ะ กระจายนิเสธเข้าไปที่ประพจน์ Q กลายเป็นนิเสธของ Q ค่ะ และก็เชื่อมด้วยหรือ R เหมือนเดิม นิเสธซ้อนนิเสธตรงนี้ค่ะ นิเสธก็จะหายไปค่ะ เหลือเป็นแค่ประพจน์ P เหมือนเดิม ได้เป็น P และนิเสธของ Q ตรงนี้เชื่อมด้วยหรือกับ R ค่ะ เราจะเห็นว่ากลุ่มของตัวนี้ค่ะ ในวงเล็บเชื่อมด้วยและ ข้างนอกวงเล็บมี R เชื่อมด้วยหรืออยู่ เราสามารถกระจายการเชื่อมด้วยหรือของ R ค่ะ เข้าไปในวงเล็บได้ เรากระจายไปที่ P ตัวแรกค่ะ กลายเป็น P หรือ R ค่ะ วงเล็บก้อนนี้ก็ยังคงเชื่อมด้วยและเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นกระจายหรือ R กับนิเสธของ Q ค่ะ ได้เป็นนิเสธของ Q เชื่อมด้วยหรือกับประพจน์ R ค่ะ มีนิเสธสีชมพูตรงนี้ค่ะ อยู่ข้างหน้าวงเล็บ เราก็จะกระจายนิเสธแต่ละอันค่ะ เข้าไปในวงเล็บค่ะ เราก็จะได้เป็นนิเสธของ P หรือ R กระจายนิเสธเข้าไปจากและก็จะเปลี่ยนเป็นหรือค่ะ กระจายนิเสธเข้าไปตรงนี้ก็จะได้เป็นนิเสธของนิเสธของ Q หรือ R ค่ะ จากตรงนี้ค่ะที่เราได้เราย้ายมาตรงนี้ เราก็จะกระจายนิเสธเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ มีนิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บ เป็นนิเสธของ P ค่ะ จากหรือเราจะเปลี่ยนเป็นและ และก็เป็นนิเสธของ R ค่ะ เชื่อมด้วยหรือ ตัวนี้มีนิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บเหมือนกันกระจายเข้าไปกลายเป็นนิเสธของนิเสธของ Q ค่ะ จากหรือเราเปลี่ยนเป็นและ และก็เป็นนิเสธของ R ค่ะ ตรงนี้นิเสธซ้อนนิเสธค่ะ จะเป็นประพจน์ Q เหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราเปรียบเทียบสิ่งที่เราได้ออกมากับประพจน์ที่อยู่ในข้อขอไข่พบว่ามีหน้าตาเหมือนกันเลย แสดงว่าประพจน์สองประพจน์นี้เป็นนิเสธกันค่ะ ข้อที่ ห้า ค่ะ สำหรับข้อที่ ห้า ค่ะ เราก็จะใช้วิธีการสร้างตารางค่าความจริง เนื่องจากกอไก่ก็เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ขอไข่ก็เชื่อมด้วยถ้าแล้ว และมีการสลับประพจน์ข้างหน้าหลัง ส่วนตัวนี้มีการเติมนิเสธเข้าไป การสร้างตารางค่าความจริงอาจจะทำง่ายกว่าสำหรับข้อนี้ค่ะ มีประพจน์ทั้งหมด สาม ประพจน์ด้วยกัน ก็คือประพจน์ P Q R ก็จะมีค่าความจริงทั้งหมด แปด กรณีด้วยกัน วิธีการสร้างก็คือจะมี P เป็นจริงทั้งหมด สี่ ครั้ง ส่วน Q ก็คือสลับกันค่ะ ครั้งละ สอง จริง สอง เท็จ สอง จริง สอง เท็จ สอง ค่ะ ส่วนประพจน์ R ก็คือจริงเท็จสลับกัน นี่คือค่าความจริงที่เป็นไปได้ทั้งหมดของทั้งสามประพจน์ค่ะ เราจะหา Q หรือ R ก่อนค่ะ เราก็จะดูช่อง Q กับช่อง R ในการเชื่อมด้วยหรือจะเป็นเท็จกรณีเดียวค่ะ ก็คือเป็นเท็จทั้งคู่ ซึ่งคือสองช่องนี้ค่ะ ช่องอื่นๆที่เหลือจะเป็นจริงทั้งหมดค่ะ จากนั้นเราจะทำถ้า P แล้วในวงเล็บ Q หรือ R เราก็ต้องดูช่องของ P ค่ะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับตรงนี้ค่ะ ในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือจริงแล้วเท็จค่ะ คือช่องนี้ ช่องอื่นๆที่เหลือทั้งหมดจึงเป็นจริงค่ะ และนี่ก็คือประพจน์ที่เราได้ของข้อกอไก่ค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อขอไข่ค่ะ Q หรือ R เหมือนกันก็คือช่องนี้ค่ะ ถ้าแล้วกับนิเสธของ P เราจะหานิเสธของ P นิเสธของ P จะมีค่าความจริงตรงข้ามกับ P ค่ะ ถ้า P เป็นจริงนิเสธก็เป็นเท็จ ถ้า P เป็นเท็จนิเสธก็เป็นจริง จากนั้นนำช่องนี้เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับนิเสธของ P ค่ะ ในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือจริงแล้วเท็จค่ะ ก็จะมีช่องนี้ค่ะ ที่จะเป็นเท็จค่ะ ช่องอื่นๆทั้งหมดก็จะเป็นจริงค่ะ ซึ่งประพจน์ที่เราได้ตรงนี้คือประพจน์ขอไข่ค่ะ เราจะพบว่าค่าความจริงค่ะ ไม่ได้ตรงข้ามกันทุกกรณี อย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นจริงทั้งคู่ ดังนั้นจึงสรุปว่าไม่เป็นนิเสธกันค่ะ ข้อหกค่ะ สำหรับข้อนี้ค่ะ ก็จะมีข้อกอไก่ที่เป็นตัวเชื่อมและขอไข่เป็นตัวเชื่อมถ้าแล้ว เราสามารถใช้วิธีการหาประพจน์ที่สมมูลกัน โดยในที่นี้เราจะเลือกใส่นิเสธเข้าไปข้างหน้าประพจน์ขอไข่ค่ะ และเราจะเปลี่ยนจากตัวเชื่อมถ้าแล้วเป็นหรือค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ Q เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับกลุ่มประพจน์นี้ที่ตามหลังมา เราก็จะใส่นิเสธเข้าไปข้างหน้าประพจน์ Q เปลี่ยนจากถ้าแล้วเป็นหรือตามด้วยประพจน์ที่อยู่ข้างหลังยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ จากนั้นเราจะเปลี่ยนตรงนี้ด้วยค่ะ เปลี่ยนจากถ้าแล้วเป็นหรือค่ะ ใส่นิเสธเข้าไปข้างหน้าประพจน์ R เปลี่ยนจากตัวเชื่อมถ้าแล้วเป็นหรือประพจน์ที่ตามหลังมายังคงเหมือนเดิม จากตรงนี้ค่ะ ในวงเล็บตรงนี้เชื่อมด้วยหรือทั้งหมด เราสามารถถอดวงเล็บออกได้ค่ะ และเราจะเห็นว่ามีนิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บค่ะ เราจะกระจายนิเสธเข้าไปแต่ละตัวที่อยู่ในวงเล็บเลย กลายเป็นนิเสธของนิเสธของ Q จากตัวเชื่อมหรือเปลี่ยนเป็นและค่ะ นิเสธของนิเสธของ R และเปลี่ยนเป็นตัวเชื่อมและได้เป็นนิเสธของ S นิเสธซ้อนนิเสธตรงนี้ค่ะ จะเหลือประพจน์ Q เหมือนเดิม ได้เป็น Q และ R และนิเสธของ S ซึ่งเมื่อเรามาเปรียบเทียบกับประพจน์ที่อยู่ข้อกอไก่ จะเห็นว่าเหมือนกันเลย ต่างกันตรงที่ตรงนี้มีวงเล็บค่ะ ซึ่งในการเชื่อมด้วยและเนี่ยค่ะ ไม่ว่าเราจะใส่วงเล็บตรงไหน มันก็จะมีค่าเหมือนเดิม สรุปข้อนี้เป็นนิเสธกันค่ะ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ ข้อนี้ค่ะ เราก็จะใช้รูปแบบประพจน์ที่สมมูลกัน โดยการใส่นิเสธเข้าไปข้างหน้าประพจน์กอไก่ค่ะ เพราะว่ามีการเชื่อมด้วยถ้าแล้ว เหมือนเดิมค่ะ เราเปลี่ยนการเชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นการเชื่อมด้วยหรือ โดยการใส่นิเสธเข้าไปข้างหน้าประพจน์ P เปลี่ยนจากถ้าแล้วเป็นหรือตามด้วยประพจน์ Q ค่ะ แล้วก็เชื่อมด้วยหรือกับประพจน์ R ค่ะ มีนิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บค่ะ เราก็จะกระจายนิเสธเข้าไปค่ะ ก็จะกลายเป็นนิเสธของกลุ่มของในวงเล็บนี้ค่ะ จากตัวเชื่อมหรือตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นและ และก็กลายเป็นนิเสธของประพจน์ R ตรงนี้ก็มีนิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บเหมือนกันค่ะ เรากระจายเข้าไปค่ะ กลายเป็นนิเสธของนิเสธของ P จากหรือเราเปลี่ยนเป็นและค่ะ นิเสธของ Q ข้างหลังก็จะยังคงเหมือนเดิม นิเสธซ้อนนิเสธตรงนี้ค่ะ ก็จะเหลือประพจน์ P เหมือนเดิม ได้เป็น P และนิเสธของ Q และนิเสธของ R ซึ่งตรงกับประพจน์ในข้อขอไข่ จึงสรุปว่า สอง ประพจน์นี้เป็นนิเสธซึ่งกันและกันค่ะ ข้อที่ แปด ค่ะ ข้อนี้ค่ะ เราก็จะใช้วิธีการหาประพจน์ที่สมมูลกัน โดยการใส่นิเสธเข้าไปข้างหน้าประพจน์กอไก่ สอง ตัวนี้ค่ะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วเหมือนเดิม เราจะเปลี่ยนเป็นการเชื่อมด้วยหรือโดยการใส่นิเสธเข้าไปในกลุ่มของประพจน์ที่อยู่ข้างหน้า เปลี่ยนจากถ้าแล้วเป็นหรือค่ะ ตามด้วยประพจน์ R กลุ่มตัวนี้ค่ะ มีนิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บ เราก็จะกระจายนิเสธเข้าไปในวงเล็บค่ะ กลายเป็นนิเสธ P ค่ะ จากหรือเราเปลี่ยนเป็นและค่ะ แล้วก็นิเสธของ Q เชื่อมด้วยหรือกับ R มีนิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บค่ะ เราก็จะกระจายนิเสธเข้าไปในแต่ละกลุ่มที่อยู่ในวงเล็บค่ะ กระจายตัวนี้เข้าไปค่ะ กลายเป็นนิเสธของนิเสธของ P และนิเสธของ Q ค่ะ เมื่อกระจายนิเสธเข้าไปค่ะ ตัวเชื่อมหรือจะเปลี่ยนเป็นและ และตามด้วยนิเสธของ R ค่ะ ตรงนี้เราจะได้นิเสธข้างหน้าวงเล็บเหมือนกัน กระจายนิเสธเข้าไปค่ะ กลายเป็นนิเสธของนิเสธของ P จากและเปลี่ยนเป็นหรือค่ะ นิเสธของนิเสธของ Q แล้วก็เชื่อมด้วยและกับนิเสธของ R นิเสธซ้อนนิเสธค่ะ ก็จะเหลือประพจน์ P เชื่อมด้วยหรือกับประพจน์ Q และทั้งหมดนั้นเชื่อมด้วยและกับประพจน์ R ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูประพจน์ในข้อขอไข่ ถ้าเราสลับที่ค่ะ ให้นิเสธของ R มาอยู่ข้างหน้า เชื่อมด้วยและกับ P หรือ Q ก็จะพบว่าเหมือนกันเลย แสดงว่าประพจน์สองประพจน์นี้เป็นนิเสธกันค่ะ ข้อ เก้า ค่ะ ถ้า สิบสอง เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ แล้ว สี่ เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ เรากำหนดให้ประพจน์ P ค่ะ แทนประโยคที่บอกว่า สิบสอง เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ Q แทน สี่ เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นจากข้อแรกค่ะ สอง อันนี้เชื่อมกันด้วยถ้าแล้วค่ะ ถ้า สิบสอง เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ ตรงนี้คือ P ค่ะ สี่ เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ คือ Q ก็จะเป็นถ้า P แล้ว Q สี่ ไม่เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็คือนิเสธของ Q แต่ค่ะ สิบสอง เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ ก็คือแต่จะแทนด้วยตัวเชื่อมและค่ะ สิบสอง เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ ก็คือประพจน์ P เราก็จะมาทดสอบว่า สอง ข้อความนี้ค่ะ เป็นนิเสธกันหรือไม่ เราก็จะใส่นิเสธค่ะ เข้าไปข้างหน้าประพจน์ถ้า P แล้ว Q ค่ะ ในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วเราเปลี่ยนเป็นหรือ โดยการใส่นิเสธเข้าไปข้างหน้าประพจน์ P เปลี่ยนจากถ้าแล้วเป็นหรือตามด้วยประพจน์ Q ค่ะ มีนิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บค่ะ กระจายนิเสธเข้าไปข้างในค่ะ กลายเป็นนิเสธของนิเสธของ P จากหรือเราเปลี่ยนเป็นและค่ะ และนิเสธของ Q นิเสธซ้อนนิเสธเหลือ P อย่างเดียว ได้เป็น P และนิเสธของ Q ซึ่งถ้าเราสลับที่ก็จะกลายเป็นนิเสธของ Q และ P ซึ่งตรงกับประพจน์ของขอไข่ จึงสรุปว่าเป็นนิเสธกันค่ะ ข้อที่ สิบ ค่ะ A และ B ไม่เป็นสระในภาษาอังกฤษ หรือ E เป็นสระในภาษาอังกฤษ เรากำหนดให้ P แทนประโยค A เป็นสระในภาษาอังกฤษ Q แทน B เป็นสระในภาษาอังกฤษ R แทน E เป็นสระในภาษาอังกฤษ อันแรกค่ะ บอกว่า A กับ B ไม่เป็นค่ะ ก็จะเป็นนิเสธของ P และนิเสธของ Q เชื่อมด้วยหรือกับ E เป็นสระก็คือหรือกับประพจน์ R ค่ะ ขอไข่ E เป็นสระในภาษาอังกฤษก็คือประพจน์ R ค่ะ แต่ค่ะ เชื่อมด้วยแต่ และถ้า E ไม่เป็นสระในภาษาอังกฤษ แล้ว B เป็นสระในภาษาอังกฤษ ก็คือเชื่อมด้วยและค่ะ กับ A ไม่เป็นสระก็จะเป็นนิเสธของ P เชื่อมด้วยถ้าแล้วค่ะ กับ B เป็นสระก็คือถ้าแล้วกับ Q จากนั้นเราก็จะตรวจสอบว่าเป็นนิเสธกันหรือไม่ โดยการหาประพจน์ที่สมมูลกัน โดยเราจะใส่นิเสธเข้าไปข้างหน้าประพจน์ข้อกอไก่ค่ะ มีนิเสธอยู่ข้างหน้าวงเล็บค่ะ เราก็กระจายนิเสธเข้าไปในวงเล็บค่ะ เราก็จะกระจายเข้าไปที่กลุ่มตัวนี้กลุ่มแรกก่อนค่ะ ก็จะกลายเป็นนิเสธของนิเสธของกลุ่มนี้ จากตัวเชื่อมหรือเราจะเปลี่ยนเป็นและ แล้วก็กระจายนิเสธเข้าไปที่ประพจน์ R ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีนิเสธข้างหน้าวงเล็บเหมือนกันค่ะ เราก็จะกระจายนิเสธเข้าไป กลายเป็นนิเสธของนิเสธของ P จากและเราเปลี่ยนเป็นหรือ และก็เป็นนิเสธของนิเสธของ Q ตามด้วยข้อความเดิมก็คือและกับนิเสธของ R นิเสธซ้อนนิเสธค่ะ ก็จะเหลือ P หรือ Q เชื่อมด้วยและกับนิเสธของ R ทีนี้เรามาดูตรงนี้ค่ะ ในประพจน์ขอไข่ เราก็จะหาประพจน์ที่สมมูลกันของตัวนี้ด้วยค่ะ เพื่อดูว่าเมื่อเปลี่ยนเป็นหรือแล้วเนี่ยมันตรงกับตรงนี้ไหม จากตรงนี้เราจะเห็นว่านิเสธของ R ค่ะ อยู่ตรงนี้คือการสลับที่กัน เราก็จะสลับที่ประพจน์นี้เช่นเดียวกันค่ะ เอาถ้าแล้วมาอยู่ข้างหน้าเอา R ไปอยู่ข้างหลังเพื่อให้มองง่ายขึ้น จากนั้นเปลี่ยนถ้าแล้วเป็นหรือค่ะ โดยการใส่นิเสธเข้าไปสำหรับประพจน์ที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งของเดิมคือนิเสธ P ใส่เข้าไปเพิ่มกลายเป็นนิเสธของนิเสธของ P ค่ะ เปลี่ยนจากถ้าแล้วเป็นหรือตามด้วยประพจน์ Q ค่ะ ตัวนี้ค่ะ นิเสธซ้อนนิเสธค่ะ ก็จะเหลือ P ค่ะ ได้เป็น P หรือ Q เชื่อมด้วยและกับ R เราจะเห็นว่าเมื่อเปลี่ยนมาแล้วอะค่ะ ก็จะยังคงไม่เหมือนกัน มีความต่างกันที่ตรงนี้เป็นนิเสธของ R แต่ตรงนี้เป็นประพจน์ R เฉยๆ ประพจน์สองประพจน์นี้จึงไม่เป็นนิเสธซึ่งกันและกันค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ